ขอให้ทุกๆดวงจิตได้โมทนาในบุญนี้ร่วมกัน วันนี้ก็เป็น เช้าที่เป็นนิมิตหมายที่ดีมากๆนะคะ ที่เราทุกคนก็จะได้มาร่วมถวายข้าวมธุปายาสแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะใน สถานที่อันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ แล้วก็จะได้ถวาย ดอกไม้นะคะโปรยไว้ใต้ต้นศรีมหาโพธิ์นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านได้น้อมจิต อธิษฐานร่วมกันนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมระลึก ถึงองค์พระพุทธ ถึงองค์พระธรรม ถึงองค์พระสงฆ์เป็นที่พึ่ง วันนี้ข้าพเจ้า มีจิตศรัทธา ตั้งมั่นตั้งใจ ที่จะน้อมถวาย ข้าวมธุปายาส พร้อมด้วย ดอกไม้ทั้งหลายเหล่านี้ แด่ต้นโพ ซึ่งเป็นต้นโพ ที่เป็นพระศรีมหาโพธิ์ แห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ท่าน ได้ทรงตรัสรู้ในสถานที่แห่งนี้ ขอน้อมอาราธนา บารมีแห่งองค์พระพุทธ องค์พระธรรมและองค์พระสงฆ์ ลงมายังสถานที่แห่งนี้ เพื่อรับข้าวมธุปายาส และดอกไม้ ของข้าพเจ้าทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อเกิดความสุขความเจริญรุ่งเรืองแก่พระพุทธศาสนา แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย พระพุทธเจ้าค่ะ ข้าแต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ข้าวมธุปายาส เป็นข้าวมธุปายาส กึ่งพุทธกาล เพราะจากวันนี้ไป องค์พระพุทธเจ้าน้อย สามารถเผยแผ่ประกาศธรรม คือกล้องโลก เจริญรุ่งเรือง นำพาดวงจิตทั้งหลาย เข้าสู่พระนิพพาน ในอนาคต อันใกล้นี้ด้วยเถิด ค่ะ อ่าขอให้เห็นทางนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย กลีบดอกไม้ เหล่านี้ ไว้ใต้ต้นมศรีมหาโพธิ์ ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงตรัสรู้ ขอให้ต่อจากนี้ไป องค์พระพุทธเจ้าน้อย เผยแผ่พระธรรม สะดวกสบาย บนเส้นทางแห่งการเผยแผ่ ให้โรยด้วยกลีบดอกไม้ และขอให้ชีวิตของข้าพเจ้า ในการดำเนินชีวิต และบนเส้นทางแห่งการปฏิบัติ โรยด้วยกลีบดอกไม้